สามเมตรสามคูณสาม
สามคูณสาม
เพื่อนเพื่อนๆเนี่ยเราซื้อเต็นท์จาก lazada มาใหม่ครับ ให้เพื่อนเข็มทอง อาทดลอง กางดูเพราะว่าเรา ทำงานหน้างานก็ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องจำเป็นต้องใช้นะเพื่อนนี่เราก็ถือว่า สกิดป่าเออราคา สามร้อยมีทอนครับ สามคูณสาม lazada นี่เราใส่กับรถปิกอัพอย่างนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับเพื่อนๆเราทดลองกางดูก็ใช้ได้ครับ ถ้าไม่มีขาอลูมิเนียมขาเหล็กก็เป็นขาไม้ไผ่ก็ได้เพื่อน ความสูงก็ประมาณนี่นะครับอ่าเจ็ดสิบเซนร้อยเจ็ดสิบเซนผมสูงร้อยเจ็ดสิบเซนครับนี่ พอดีหัวผมพอดีเลย ร้อยเจ็ดสิบเซนก็ใช้ได้แล้วครับ อ่าก็พอดีอยู่ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ สั่งซื้อใน lazada สีผมชอบสีม่วงมันยุงไม่ชอบถ้าสีเขียวยุงมันจะชอบนะเพื่อนๆสีแดงมันก็จัดจ้านมันจะร้อนไป สีม่วงก็ถือว่าสีมันหวานๆดีนะครับ มันมีหลายสีแล้วเพื่อนๆคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ